ค่ะสวัสดีท่านผู้ฟังที่เคารพทุกๆท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีมายังน้องๆเยาวชนที่น่ารักของเราทุกคนค่ะ คนิทานกฎแห่งกรรมก็กลับมาพบกับท่านผู้ฟังและน้องๆเช่นเคยนะคะ ค่ะน้องๆคะ เวรกรรมมีจริงหรือไม่ คำถามนี้นะคะ ผู้ที่จะตอบได้ดี ก็คือผู้ที่เขาประสบในผลของกรรม เป็นผู้ให้คำตอบที่ดีที่สุด ค่ะเรื่องราวของหลากหลายชีวิตนะคะที่เขาต้องประสบกับชะตากรรม อันเกิดจากผลการกระทำของตัวเขาเอง ซึ่งเรื่องราวเหล่านั้นนะคะ ก็จะสามารถ ย้ำเตือน ให้เราท่านทุกคน สามารถเห็นภาพ ของสิ่งที่คนทำ จะต้องได้รับภายหลัง ถ้าหากการกระทำของเขาเหล่านั้น เป็นเรื่องที่เลวร้ายนะคะ อุทาหรณ์สอนใจ ก็คือจะสอนให้เราหยุดการกระทำนั้นเสีย แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ดีนะคะ ก็จะสอนให้เรามุ่งมั่น ที่จะทำสิ่งนั้นต่อไป นิทานกฎแห่งกรรมนะคะก็จะเป็นเรื่อง ที่เกิดขึ้นแล้วก็ถือเป็นตัวอย่างให้น้องๆได้เห็น ถึงอานุภาพของผลกรรม นะคะซึ่งอาจจะทำให้น้องๆบางคนนะคะฉุกคิดได้นะคะว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำไปนั้น ต่อไปจะต้องส่งผลย้อนกลับมาถึงเราอย่างแน่นอน ค่ะซึ่งในวันนี้นะคะเรามีเรื่องราวของลุงแดงนะคะ ผลกรรมของลุงแดงนะคะที่เขาได้เคยฆ่าสัตว์ตัดชีวิต ในเขตอภัยทาน ซึ่งก็คือเขตวัดวาอารามนั่นเอง ค่ะเรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร เราไปฟังพร้อมกันนะคะ สัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์ เกิดแก่เจ็บตาย จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลย หลวงพ่อกำลังแผ่เมตตา ให้ศีลให้พรแก่ชาวบ้านในยามเช้า หลังจากที่ฉันเช้าเสร็จแล้ว งานต่างๆในวัด ก็ดูจะมีมากพอควร เด็กวัดอย่างผมที่อยู่วัดมานานหลายปี พอที่จะมีวิชาหนักไม่เอาเบาไม่สู้ เรียกว่าอยู่ที่วัดแห่งนี้มาหลายปี จากเด็กวัดตอนนี้เป็นผู้ใหญ่วัดเสียแล้ว เอาอีกแล้วนะลุงแดง เดี๋ยวเถอะ หลวงพ่อท่านเพิ่งจะเทศอยู่เมื่อตอนเช้านี้เอง ลุงแดงนะลุงแดง ผมปรามลุงแดงในเรื่องนี้หลายต่อหลายครั้งแล้ว โธ่ของมันเคยๆว่ะ อีกอย่างพวกตะภาพน้ำตัวใหญ่ๆแบบนี้ จะไปหากินที่ไหนได้ง่ายๆวะ นอกจากบ่อปลาที่วัดนี้น่ะ และถ้าจะเอาเงินไปซื้อมาทำกิน ตัวหนึ่งก็คงหลายร้อย ข้าไม่เอาด้วยหรอก บ่อปลาเขตอภัยทานมีเป็นร้อย แค่ตัวสองตัวก็คงไม่ทำให้หมดบ่อหรอก เดี๋ยวชาวบ้านเขาก็มาเอามาปล่อยอีกว่าแต่เองเถอะ เย็นนี้ไปกินเหล้าที่บ้านข้าไหมล่ะ ลุงแดง ชายวัยห้าสิบกว่าๆ ผิวเนื้อดำแดง รูปร่างผอมเกร็งใบหน้าเข้ม ท่าทางดูกระหยิ่มยิ้มย่องกับเจ้าตะภาพน้ำตัวใหญ่ขนาดลูกมะพร้าวผลโตๆซึ่งดูแกจะไม่สนใจสายตาของผู้ที่พบเห็นสักเท่าไหร่นัก ก็หลายต่อหลายครั้งที่ผมเห็นลุงแดงแกจับตะภาพน้ำที่ในวัดไปทำกับแกล้มเหล้าของแก แล้วก็หลายต่อหลายครั้ง ที่ผมไม่เห็นในตอนที่แกจับ แต่ไปเห็นกรรมวิธีการทำของแก ที่ดูแล้วให้รู้สึกน่าสงสารในตัวตะภาพน้ำเหล่านั้น เช่นเดียวกับที่วันนี้ ที่ผมไปหาแกที่บ้านตามเคย ที่ผมไปนั่งคุยกับแกบ่อยๆก็เพราะว่า ลุงแดงแกมีลูกสาว หน้าตาไปวัดไปวาได้อย่างสบายๆบ้านของลุงแดงเป็นบ้านไม้เก่าๆอยู่ห่างจากวัดไปไม่มากนัก เดินมาทางหลังวัดไม่กี่อึดใจ ก็เจอบ้านไม้หลังเก่า พร้อมกับเสียงเอะอะโวยวายดังขึ้นเป็นประจำนี่ตาแดง ฉันบอกแกกี่ครั้งแล้วว่าอย่าไปจับไอ้ตัวพวกนี้มากิน แกนะแก ยังอีก ไม่รู้จักบาปไม่รู้จักกรรม อยู่ใกล้วัดใกล้วาเสียเปล่า ทำไมนะ แกไม่ซึมซับเอาธรรมะติดเข้าไปในสมองบ้างวันๆแกเอาแต่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไม่ปลาก็เต่า ไม่เต่าก็ตะภาพน้ำ ทำไมแกชอบเข้าไปขโมยสัตว์น้ำในบ่อปลาที่วัดมากินนะ ฉันถามแกจริงๆเถอะ แกไม่กลัวบาปหรือไงวะ เสียงคุ้นหูดังพอประมาณ กะเอาว่าเพื่อนบ้านใกล้เคียงได้ยินบ้าง ในการด่าประจานงานนี้ บ่อยครั้ง ที่ผมมาบ้านลุงแดงทีไร เป็นต้องได้ยินเสียงต่อว่าต่อขาน ในการกระทำของป้านวล ภรรยาของลุงแดง ที่แกเอง ก็หาได้เห็นด้วยกับการกระทำของสามีขี้เมาเช่นลุงแดง รวมถึงลูกสาวคนเดียวที่กำลังโตเป็นสาว น้องนิ่ม ลูกสาวของลุงแดง เธอเองก็ต่อว่าพ่อของเธออยู่บ่อยๆ บางครั้ง ถึงกับเอาเรื่องไปบอกหลวงพ่อในวัด ให้ปรำปรามลุงแดง ผู้เป็นพ่อของเธอในเรื่องนี้อยู่บ่อยๆ แต่ลุงแดงก็ไม่เคยสนใจที่จะรับรู้รับฟัง พอกินเหล้าเมาเข้าหน่อย ก็แอบย่องเข้าไปขโมยสัตว์น้ำต่างๆ ที่ชาวบ้านนำมาปล่อยในเขตอภัยทาน แดดร่มลมตก กลุ่มเพื่อนฝูงคอเหล้าคอสุรา ต่างก็พากันมารวมตัวกันอย่างรู้งาน อาจจะเป็นเพราะลุงแดงแกนัดหมายไว้ หรือว่าเป็นเพราะเสียงดุด่าของภรรยาแก ที่ส่งสัญญาณให้เพื่อนบ้านใกล้เคียง คอเหล้า ได้รู้ว่าลุงแดงแกมีเมนูเด็ดสำหรับแกล้มเหล้าในเย็นนี้แล้ว ผมมาถึงบ้านของลุงแดง ก็พอดีกับที่แกกำลังทำกรรมวิธีเดิมๆแบบเรียบง่าย แต่วิธีการทำร้ายสัตว์อย่างทุกข์ทรมาน แกจับเจ้าตะภาพน้ำตัวใหญ่ โยนเข้าไปในกองไฟ ที่แกทำเตรียมไว้ ด้วยการนำเอาถังน้ำมันสองร้อยลิตร ออกมา เหลือความสูงประมาณศอกเห็นจะได้ แล้วก็จัดการนำฟืนมาสุมจนไฟลุกโชนได้ที่แล้วก็จับตะภาพน้ำเป็นๆโยนลงไปในเตาไฟ ที่แกทำเอาไว้นั้น เสียงตะภาพน้ำดิ้นพล่าน ตะเกียกตะกายอยู่ในถังน้ำมันสองร้อยลิตร ที่เป็นเหมือนเตาไฟ ย่างร่างของมันให้ตายทั้งเป็นอย่างทรมาน ผมเห็นแล้ว ถึงกับถอนหายใจ ในลีลาการกระทำความชั่วแบบได้ใจ แม้แต่ลูกเมียของแกยังเมินหน้าหนี ไม่มีใครในบ้านของแกกินสัตว์น้ำต่างๆ ที่จับมาจากเขตอภัยทาน รวมถึงผมเองก็เช่นกัน กินเหล้ากับแกน่ะกิน แต่จะให้กินเนื้อปลาเนื้อตะภาพน้ำที่แกจับมาจากวัดน่ะ ผมบอกตามตรงว่ามันกินไม่ลง ยังรู้สึกกลัวบาปอยู่ รู้ทั้งรู้ ว่าบาป แต่แกก็ยังทำ โดนหลวงพ่อเรียกไปต่อว่าก็เคย แกก็รับปากว่าจะไม่ทำอีกแล้ว พอไม่กี่วัน แกก็จะแอบย่องเข้ามาขโมยสัตว์น้ำในวัดไปกินตามเคย ร่างตะภาพน้ำตัวใหญ่ ไร้ซึ่งลมหายใจนอนแน่นิ่ง กระดองไหม้เกรียมอย่างน่าสงสาร พร้อมกับเสียงด่าทอสาปแช่งตามหลัง ของลูกเมียลุงแดง ที่เห็นลุงแดงจับเจ้าตะภาพน้ำสิ้นใจขึ้นมาแล้ว ชำแหละมันทำอาหาร เป็นกับแกล้มเหล้าให้เพื่อนฝูงได้กินกันอย่างอร่อยลิ้น รวมถึงตัวแก ก็ได้รับคำชมจากกลุ่มสมาคมขี้เหล้า ที่ชอบกินของฟรี ลุงแดง นักล่าและฆ่าสัตว์น้ำ ที่จับจากเขตอภัยทานในวัด ไม่ว่าจะเป็น กุ้ง หอย ปู ปลา เต่า ตะภาพน้ำ แกจับมาได้ต้องลงสุสานเดียวกัน ก็คือถังน้ำมันสองร้อยลิตรแทบทุกตัว โดยการจับมันโยนใส่กองไฟ แล้วก็ให้ไฟที่สุมเอาไว้นั้น เผาร่างเจ้าสัตว์น้ำที่เคราะห์ร้าย กลายมาเป็นอาหารโอชะของพวกขี้เหล้าอย่างลุงแดง ใจบาปที่อยู่ข้างวัด อยู่ในที่ของวัดแท้ๆ กลับทำตัวเป็นคนใจบาปหยาบช้า สุสานแห่งความตาย หลายต่อหลายตัวที่ลุงแดงฆ่ามันอย่างน่าสงสาร ผมเห็นแล้ว ให้รู้สึกเริ่มไม่อยากกินเหล้าร่วมวงกับแก มีก็แต่พวกขี้เหล้าเพื่อนเก่าๆ ที่ยังพอมีอยู่บ้างสองสามคน หลังจากที่ผมเริ่มรู้สึกหดหู่ แล้วก็เกรงกลัวต่อบาป กับการกระทำของลุงแดง ผมเริ่มไม่ค่อยกล้ามากินเหล้าที่บ้านแกนัก ถึงจะชอบพออยู่กับลูกสาวของแกก็ตามที ผมเลยอาศัยดักเจอกับลูกสาวของแกทางประตูหลังวัด ทางกลับบ้านของเธอ ดูท่าจะดีกว่าที่จะไปนั่งกินเหล้าให้เมียของแกด่า ให้ลูกของแกฟัง เป็นแรมปี ที่ผมไม่ได้ไปร่วมนั่งวงกินเหล้าที่บ้านลุงแดง เพราะว่าระยะหลัง ที่วัดมีงานบูรณะวัด ผมเลยต้องช่วยดูแลความเรียบร้อยให้หลวงพ่อ อีกอย่างผมก็โตมาก พอใกล้ที่จะบวชเรียนก็เริ่มพอที่จะคิดได้ จึงไม่อยากทำอะไรที่ไม่ดีนัก เดี๋ยวชาวบ้านเขาจะว่าเอา อยู่ในวัดเสียเปล่า ไม่มีธรรมะติดใจเสียบ้างเลย พี่ต้น พี่ต้น ฉันมีอะไรรบกวนพี่หน่อยนะ เย็นนั้น ผมกำลังทำงานวัดอยู่ ก็พอดีกับที่น้องนิ่ม ลูกสาวของลุงแดง มาเรียกผมเพื่อขอความช่วยเหลือ มีอะไรน้องนิ่ม ผมถามด้วยความแปลกใจ เพราะว่าเธอไม่เคยวิ่งมาตามหาผมแบบหน้าตาตื่นแบบนี้มาก่อน ตั้งแต่รู้จักกันมา พ่อค่ะ พ่อ พ่อไม่สบายมาก นอนเพ้อนอนบ่นอยู่หลายวันแล้ว นิ่มอยากให้พี่ช่วยพาแกไปหาหมอนะพี่นะ เสียงเธอสั่นๆ ใบหน้าดูมีริ้วรอยแห่งความเศร้า เปื้อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด ผมรีบทิ้งงานที่ทำอยู่วิ่งตามเธอไปยังบ้านของเธอ พอผมมาถึงบ้านของเธอ ก็เห็นลุงแดงที่นอนอยู่ตรงระเบียงที่แกกินเหล้า สภาพร่างกายของลุงแดง ผิดหูผิดตาจากเดิมเมื่อก่อนนี้ ที่ผมเคยแวะเวียนมากินเหล้ากับแก ผมจำได้ว่าผมไม่ได้เห็นแกมาปีสองปี ทำไมรูปร่างหน้าตาของแกถึงได้เปลี่ยนแปลงไปขนาดนี้ เนื้อตัวของลุงแดงดูไหม้เกรียมอย่างเห็นได้ชัด เนื้อตัวของแกคล้ายมีบาดแผลเป็นจุดๆตามเนื้อตามตัว เสียงของแกก็แหบพร่า สั่นเครือ แทบจะฟังไม่ออกว่าเป็นเสียงที่เปล่งออกมาจากลำคอของคนที่เสียงดังฟังชัด ภาพในอดีตของนักเลงคอเหล้าเสียงดังใจใหญ่อย่างแก ดูน่าสังเวชใจยิ่งนัก ผมค่อยๆประคองร่างของแกขึ้นมา และทันทีที่สอดมือเข้าไปประคองแผ่นหลัง ผมถึงกับสะดุ้งด้วยความตกใจ แผ่นหลังของลุงแดงเปียกแฉะ ตอนแรกผมคิดว่าเหงื่อ ตกใจสะดุ้ง รีบดึงมือออกมา ก็ปรากฏว่า มือทั้งสองข้าง ที่สอดเข้าไปประคองแผ่นหลังของแก มันเปื้อนไปด้วยเลือด และน้ำเหลือง จากแผลที่แผ่นหลัง ผมถึงกับกลืนน้ำลายฝืดลงคอ หันมองหน้าน้องนิ่มและภรรยาของแก ที่กำลังจดจดจ้องจ้องมองดูการช่วยเหลือของผม เธอทั้งสองคน ต่างก็ตกใจไม่น้อย ที่เห็นมือของผมมีคราบเลือด และก็น้ำเหลืองเปียกแฉะเช่นนั้น ช่วยหน่อยเถอะนะ แกไม่ยอมไปหาหมอนะพี่ ช่วยพ่อด้วยเถอะนะ ถือว่าช่วยเอาบุญก็แล้วกัน ทั้งน้องนิ่มและป้านวล ต่างก็ร้องขอ ในตอนนั้น ผมเองก็รู้สึกรังเกียจในเนื้อตัวที่กำลังเป็นแผลเน่าเฟะผุพองของแกอยู่บ้าง พอลูกสาวกับเมียของแกขอร้อง ผมก็รู้สึกสงสารและเห็นใจ เพราะถ้าหากว่าผมไม่ช่วยพาแกไปหาหมอแล้ว ใครจะพาไป ในที่สุด ผมจึงตัดสินใจอุ้มแกออกมาจากบ้าน พามานอนที่กระบะท้ายรถ ซึ่งเป็นรถของวัด ร่างของลุงแดงนอนอยู่ที่กระบะท้าย โดยมีเสื่อรองรับร่างที่กำลังเน่าเฟะ เนื้อตัวของแกเต็มไปด้วยบาดแผลที่เน่าเปื่อย และเริ่มที่จะส่งกลิ่นเหม็น ชาวบ้านที่ผ่านไปมา พอเห็นร่างของลุงแดง ในระหว่างที่ผมกำลังพาลุงแดงไปโรงพยาบาล ต่างก็พากันพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า กรรม ชาวบ้านพูดกันอย่างมั่นใจกับสภาพร่างกายที่ซูบผอม เนื้อหนังผุพองไหม้เกรียม ดูแล้ว งานนี้ลุงแดงอาการหนักจริงๆ ยิ่งชาวบ้านที่เคยเห็นแกจับสัตว์น้ำในบ่อปลา เขตอภัยทานไปกินด้วยแล้ว ต่างก็มีแต่คำสมน้ำหน้า หาได้มีใครสนใจใส่ใจ ที่จะช่วยเหลือคนอย่างแก พอมาถึงโรงพยาบาล เจ้าหน้าที่ทางโรงพยาบาลเห็นก็ถึงกับผงะ เพราะว่าร่างกายของลุงแดงเริ่มส่งกลิ่นเหม็นคล้ายกับซากสัตว์เน่าๆ ผมรู้สึกเบาใจตรงที่ได้ส่งตัวแกถึงมือหมอเรียบร้อย จากนี้ไปก็คงแล้วแต่เวรแต่กรรม หนึ่งอาทิตย์กว่าๆที่ลุงแดงนอนพักรักษาตัว ด้วยโรคพิษสุราเรื้อรัง กับโรคผิวหนังติดเชื้อ อาการของโรคทุเลาลงบ้าง แต่ก็ไม่อาจจะรักษาให้หายขาดได้ คงต้องใช้เวลาในการดูแลร่างกายและรักษาไปเรื่อยๆ หมอลงความเห็น ให้ลุงแดงเลิกดื่มเหล้า และต้องเข้ามารับการรักษาเดือนละครั้ง ซึ่งลุงแดง ก็คงยาก ที่จะห้ามในเรื่องดื่มเหล้า ส่วนเรื่องสัตว์น้ำที่วัดก็พอจะห้ามได้บ้าง เป็นเพราะว่าสภาพร่างกายของแก ก็คงยากที่จะเดินเหินไปจับสัตว์น้ำนำมาทำกับแกล้ม หลังจากที่แกออกจากโรงพยาบาลได้ไม่กี่วัน ผมก็ไปเยี่ยมแกที่บ้าน พอไปถึงก็เห็นแกนอนซม ข้างกายมีขวดเหล้าขาว เหล้ายาดองเกลื่อนไปหมด นิ่ม ทำไมนิ่มปล่อยให้พ่อกินเหล้าอีกล่ะ ผมถามเธอด้วยความแปลกใจ เมื่อรู้ทั้งรู้ว่าพ่อของเธอไม่อาจทานเหล้าได้อีกแล้ว ปล่อยพ่อเขาเถอะพี่ ฉันกับแม่นะห้ามแล้ว แต่แกก็ไปหามากินจนได้ ทั้งๆที่ร่างกายก็ลุกเดินเหินไปไหนไม่ไหวแล้ว ฉันอ่อนใจเหลือเกิน สงสัยคงจะเป็นเวรกรรมที่พ่อสร้างมาละมั้ง ฉันกับแม่ไม่ห้ามเขาแล้วล่ะพี่ พี่อยากห้ามก็ตามใจเถอะนะ ฉันกับแม่น่ะปลงเสียแล้ว น้องนิ่มท่าทางหัวเสียเมื่อพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมา เธอเดินมาชี้ที่ตามตัวของพ่อให้ผมดู พี่ดูนี่ เมื่อคืนน่ะ พ่อหนีออกมากินเหล้า นอนหน้าบ้านยุงกัดจนเป็นแผลผุพองขึ้นมาอีกแล้ว พ่อเขาไม่รักตัวไม่กลัวตาย แล้วจะให้ฉันกับแม่ ที่ทุกวันนี้ต้องทำมาหากินกันเหนื่อยไม่น้อย กับค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา แล้วพ่อยังทำตัวแบบนี้อีก ฉันกับแม่บอกตามตรงว่าทำใจแล้ว ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวรของกรรมไปก็แล้วกัน พ่อนะพ่อ เธอพูดทั้งน้ำตา น้ำเสียงของเธอสั่นเครือไปด้วยน้ำตาแห่งความเสียใจ และสงสารเมื่อเธอจับเนื้อตัวของพ่อเธอแล้ว ที่มีแต่แผลที่เริ่มจะผุพองขึ้นมาอีกครั้ง ลุงแดงได้ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้ารับการรักษาอีกครั้ง หลังจากที่ออกจากโรงพยาบาลมาได้กี่วัน ก็ต้องกลับเข้าไปรักษาตัวอีก หลังจากที่ได้รักษาจนอาการทุเลาเบาบางลงแล้ว ร่างกายของแกดูจะทรุดหนักมากกว่าครั้งที่แล้ว คุณหมอถึงกับกำชับให้ดูแลอย่างใกล้ชิด แต่ก็อย่างที่พูด ชาวบ้านเขาพูดกันหนาหู ว่าโรคที่ลุงแดงเป็นตอนนี้น่ะ มันเกิดจากผลกรรมที่แกทำไว้ จะพาไปรักษาตัวอย่างไร สุดท้ายก็คงจะเหมือนเดิม คงจะไม่มีทางหาย เรื่องพวกนี้ มันเป็นเรื่องของเวรของกรรม ตอนแรกที่ชาวบ้านเขาพูดกัน ผมก็ยังไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นัก คิดว่าชาวบ้านเขาอาจจะมีอคติอาจจะเกลียดลุงแดงที่แกทำตัวไม่ดี ก็เลยพูดต่อว่าสาปแช่งไปตามเรื่อง เพราะคิดว่าอย่างไรหมอบ้านเราเมืองเราก็มีฝีมือ เรื่องแค่นี้ก็คงไม่ยากนัก หากว่าจะรักษากันจริงๆจังๆ ไม่นานก็น่าจะหายกลับมาเป็นปกติ แม้แต่โรคเอดส์บ้านเราเดี๋ยวนี้ก็ยังมีการรักษา ที่สามารถเยียวยาให้คนเป็นไม่ต้องตายก็พอจะมีแล้ว กับอีกแค่โรคพิษสุราเรื้อรังแค่นี้ก็ไม่น่าจะยากเกินไปนัก เวลาผ่านไปปีกว่าๆ
จงทำดีจงทำดีจงทำดี